ช่วงสุดท้ายครับชีพจรคนเมืองนะครับเมื่อสองเบรกที่ผ่านมาผมนั่งคุยอยู่กับอาจารย์วิริทธิ์พลศรีหามาตย์นะครับนั่งอยู่ข้างในนะฮะ ภายในศูนย์การแพทย์แผนไทยชมพูจันทร์อาจารย์บอกว่าถ้านั่งนานๆยืนนานๆอยู่ในอิริยาบถเดียวกันเดี๋ยวไปต้องไปใช้บริการของแพทย์แผนไทยก็เลยขออนุญาตออกมาอยู่ข้างนอกเบรกสุดท้ายนะครับว่าอยู่ตรงนี้ ผมไปสะดุดตาตรงนี้อาจารย์วิริทธิ์พลครับอันนี้คืออะไรฮะ
คือจะเป็นโครงสร้างของกระดูกครับซึ่ง
อืม
พยายามจะอธิบายคนไข้บางครั้งบางครั้งเขาไม่เข้าใจหรือว่านักเรียนที่มาเรียนกับผมเขาบอกว่าเวลาที่อาการปวดต่างๆเนี่ยในข้อของกระดูกเกี่ยวด้วยเหรออะไรประมาณนี้ครับก็เกี่ยวครับเพราะบางทีการที่เรานั่งผิดท่าฮะทำให้กระดูกแนวโค้งอย่างเงี้ยครับจากตรง
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
ก็จะโค้งออกมาบรรทับเส้นประสาทหรือโค้งไปโค้งมา
ครับ อันนี้คือกระดูกสันหลังนะ
กระดูกสันหลังครับตรงนี้ด้านหลัง
ครับ อืมอืม
บางคนก็มีอาการที่สะบักเนี่ยที่บอกว่าสูงต่ำไม่เท่ากันบางทีจากการใช้งานแขนข้างเดียว
ครับ อืม
จนเกินไปใช้เมาส์ใช้พิมพ์ดีดหรือจะรู้สึกว่าต้องยกของจนบางทีไหล่ทรุดพอไหล่ทรุดมากๆฮะเกิดจากการอักเสบของของเส้นประสาทหรือกล้ามเนื้อ
ครับ อืม
มันทำให้ไปไปพอกกล้ามเนื้อตรงนั้นให้เกิดนูนหรือสูงขึ้น
ครับ
ทีนี้ในระบบของคอบ่าไหล่เนี่ยจะมีเส้นประสาทค่อนข้างเยอะ
อืม
พอพอมีเส้นประสาทค่อนข้างเยอะหนึ่งฮะอันดับแรกเจ็บ
ครับอืม
ปวด สองครับมีการปวดร้าวชามีการชา มีการยกแขนไม่ขึ้นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ครับ
และตามมาด้วยการที่ไม่สามารถยกแขนขึ้นได้เงี้ย
อืมอืม
พอเขาเป็นอย่างนี้นานๆเนี่ยเมื่อจะไปรักษาส่วนใหญ่แล้วถ้ามารักษาตั้งแต่เนิ่นๆ
ครับ
เขาก็จะหายแป๊บเดียวด้วยครับแล้วจะไม่เกิดขึ้นอีก
อืมอืม จะไม่ใช่เวลานาน
อาจจะไม่ใช้เวลานานแต่ถามว่าส่วนใหญ่แล้วมาในขั้นระดับสี่ละถ้าหนึ่งถึงสี่เข้ามาส่วนใหญ่ระดับสี่
อืม ครับ อืมคือถ้าพอทนได้ก็ไม่มาคือจะมาอีกทีก็ผมก็ไม่ไหวแล้วอะไรทำนองนี้ด้วย
ก็พอทนได้จะไม่มา ครับ จับสองก็คือเวลาที่ในตอนคอฮะเขาเรียกว่า
อืม
cervical กระดูกตอนคอจะมีอยู่เจ็ดข้อส่วนใหญ่ที่มีอาการปวดศีรษะมึนงงตื้อเอียงคอคอตกหมอนอย่างเงี้ยครับก็จะมีอาการอักเสบบริเวณตอนคอซึ่งไม่สามารถที่จะก้มเงยเอียงศีรษะได้ถ้าลักษณะนี้เราจะลองให้ก้มก้ม
ครับ อืมอืม ครับ อืม ครับ
เงยมองเพดานเอียงศีรษะหูชิดไหล่ถ้าเอียงข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้แสดงว่าจุดตรงนั้นเนี่ยเริ่มมีอาการตึง
อืม ครับ อืม
ถ้ายังไม่เริ่มอักเสบนะครับถ้าอักเสบส่วนใหญ่เราจะให้ทำการบำบัดเรื่องของการอักเสบก่อนแล้วค่อยมาทำการคลายกล้ามเนื้อเหมือนคนที่เป็นฟันผุครับมีอาการปวดฟันหมอตรวจว่าฟันผุและมีการเจ็บปวดมากหมอจะไม่ถอนฟันให้เดี๋ยวนั้นต้องมีการบำบัดไม่ให้เจ็บก่อน
ครับ อืม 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 ครับ
ลักษณะอย่างนี้ครับเพียงแค่ว่า
ก็หลักการเดียวกันอืมอืม
หลักการเดียวกันซึ่งถามว่า
ครับ
ถ้าในในแผนไทยบางที่บางแห่งอาจจะถ้ามีการปวดอักเสบกดได้จะยิ่งไปเพิ่มความอักเสบให้กับเขาเพิ่มความเจ็บปวดทรมานให้กับเขาและอาจจะลุกลามไป
ครับ อืม ครับเพราะคนที่มาส่วนใหญ่ก็จะเจ็บปวดอยู่แล้ว
ก็จะเจ็บปวดฮะเราจะให้คำแนะนำไปว่าคุณจะปฏิบัติตัวยังไงแล้วค่อยกลับมา
อ๋อ ครับ อืม
แต่ส่วนใหญ่ มนุษย์อาจจะค่อนข้างดื้อนิดนึงครับพอคลายแล้วจะมาทำไม
ครับ อืม
จริงๆจำเป็นจะต้องมีการแก้ไของค์รวม
ใช่ คือตอนมาเนี่ยผมไม่สบายอยู่แล้วผมปวดผมอยากให้หมอมาช่วยดูให้เพราะมันหายแล้วผมจะกลับมาหาหมอทำไมใช่ไหมอ่า
ครับ ครับ ครับมีคนถามครับว่าก็วันนี้ปวดจะไปให้นวดตอนที่ไม่ปวดแล้วจะมาทำไมมีคนถามอย่างนี้ครับแต่เราต้องอธิบาย
ใช่ไหม ครับ อืมอืมอืม ครับ
สิ่งสิ่งสำคัญคือการอธิบายการใช้หลักการและเหตุผลในการบอกเพียงแค่ว่าเราไม่ได้ปฏิเสธบางที่บางแห่งอาจจะปฏิเสธไปเลยแต่ไม่มีเหตุผลให้
อืม ครับ อืม
คือปิดปิดประตูแล้วก็เดินหนีแต่สำหรับเราเนี่ยฮะด้วยความเป็นแพทย์แผนไทยเนี่ยเราอยากให้อยู่คู่กับคนไทยและให้มีความเข้าใจในองค์รวมว่าลักษณะการเกิดเกิดจากอะไรแบบไหนเราต้องอธิบายบางครั้งอธิบายจนคนไข้เข้าใจ
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็บางครั้งไม่เป็นก็ยังมาทำฮะเพื่อเหมือนมาคลายน็อตมาเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายทั่วไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมคือคือเริ่มเข้าใจแล้วแหละว่า
อันนี้เริ่มเข้าใจ
อ่าสภาพร่างกายเนี่ยมันต้องมีการพักมันต้องมีการดูแล
ครับ ถูกต้องครับอาจารย์
ไม่ใช่ใช้งานแบบสมบุกสมบันแล้วก็ไม่ได้ดูแลเลยจะมาอีกทีก็ประเภทไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ซึ่งมันขัดกับหลักที่มันควรที่จะเป็นใช่ไหมฮะแล้วคนที่มาใช้บริการที่ของอาจารย์นะที่นี่นะ
ใช่ครับ ครับ
ส่วนใหญ่วิธีการในการรักษาเราจะทำแบบไหนบ้างครับมีมีกี่รูปแบบ
ครับ เช่นหนึ่งฮะการนวดเขาบอกว่าจะมีอยู่ห้าศาสตร์ด้วยกันผมเรียนมาทั้งห้าศาสตร์หนึ่งฮะการนวดลำตัวโดยรวม
ครับ อืม ครับ อืม
ก็จะแบ่งแยกย่อยเป็นเชลยศักดิ์สมัยก่อนเราจะนวดแบบใช้มือใช้เข่าใช้ศอกหรือว่านวดให้กันเองพ่อนวดให้ลูกลูกนวดให้พ่อนวดให้แม่เลยวนไปวนมานี่เรียกเชลยศักดิ์กับสองศาสตร์ที่สองคือเป็นนวดแบบราชสำนัก
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
คือนวดให้ขุนนางชั้นผู้ใหญ่
อืม
กษัตริย์สมัยก่อนฮะจะใช้นิ้วเพียงอย่างเดียวและต้องมีระยะห่างประมาณหนึ่งหัตถบาทหรือประมาณหนึ่งฟุตไม่ให้เข้าใกล้ท่านจนเกินไปไม่ให้ดูแบบว่า
ครับ อืม อ๋อ ครับ อืม
ภาพพจน์เสียจนเกินไปอย่างเงี้ยครับลักษณะนี้จะเป็นเรียกการนวดลำตัวโดยรวมสองฮะการนวดกดจุดใบหู
อืม ครับ อืม
สมัยก่อนจะมี หลายปีก่อนนะที่บอกว่าเอาตุ้มถ่วงหู
ครับ
ทำให้รู้สึกว่าไม่ไม่อยากอาหารหรือเบื่ออาหารเพื่อลดน้ำหนักอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วมันมีการมีจุดหรือเส้นประสาทอยู่บนหู
อืม ครับ
สามครับกดจุดฝ่ามือ
อืม
มีการกดจุดการนวดที่ฝ่ามือตรงนี้ก็ได้เรียนมา
ครับ
อ่าสี่ครับการกดจุดสะท้อนเท้า
อืม
ผมเรียนจากมาเลเซียสองปีเต็มๆก็คือ
ครับนี่นะที่ที่เห็นเป็น
ครับ มีการวินิจฉัย
อ่าเป็น academy นะฮะที่ที่ได้ใบประกาศมานะฮะ
ครับ มีการวินิจฉัยโรคจากเท้ามีการบำบัดอาการจากเท้าเลยครับเพราะว่าเขาเชื่อว่า
ครับ อืม
Foot Reflexology ของเท้าเป็นเส้นประสาทที่โยงใยไปยังอวัยวะต่างๆตับไต
อืม
ม้ามหัวใจยกตัวอย่างง่ายๆครับถ้าเรารู้ในองค์รวมหรือว่าเส้นประสาทปลายของเขาเนี่ยตอนปลายของเขาจะรู้ว่าอย่างเช่นว่านิ้วนางข้างซ้าย
อืม ครับ อืม
ที่เจ้าบ่าวสวมแหวนให้นิ้วนางข้างซ้ายของเจ้าสาวเนี่ยทำไมต้องนิ้วนาง
ครับ อืม อืม
แปลกมีมีคำถามนี้เขาบอกว่าเพราะนิ้วนางข้างซ้ายนี่ฮะบริเวณตกเนินนะฮะ
เพราะอะไร อืม
มันจะมีเส้นประสาทนะปลายประสาทที่ลิงก์หรือเชื่อมโยงเข้าไปยังหัวใจเวลาที่เจ้าบ่าวเนี่ยสวมแหวนให้นิ้วให้ให้กับเจ้าสาวที่นิ้วนางข้างซ้าย
อ๋อ ครับอืม มันจะแปลเป็นหัวใจเลยอืม
มันจะแป๊บหรือจี๊ดไปถึงขั้วหัวใจเขาบอกอย่างนี้จริงๆครับซึ่งในลักษณะการบำบัดอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามาใช้อ้างอิงแล้วก็มีเหตุหลักการและเหตุผลมีทางวิทยาศาสตร์ว่ามันทำได้จริง
ครับอืม ครับ อืม ครับ
แต่ถามว่าพอเรากดจุดลำตัวโดยรวมแล้วมีการกดจุดท่อนเท้าแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นเพราะบางบางคนคนไข้เนี่ยมีค่อนข้างกล้ามเนื้อตึงแข็งบางคนเป็นแคลเซียมสิ่งสำคัญเราต้องใช้ไม้ตอกเส้นนะ
อืม ครับ อืม อืม อ่า
ไม้ตอกเส้นเนี่ย
อันนี้ไม้ตอกแล้วฮะ
ไม้ตอกครับ ไม้ตอกเส้นเนี่ยฮะ
ทำไมมันอันใหญ่ยังอาจารย์
มันมีน้ำหนักในการการควบคุมได้เรียกไม้ตอกคือเป็นเหมือนค้อน
อืมอืม
แต่ถามว่าเราไม่ได้ตอกแบบใช้ทุบเอานะฮะ
ครับไอ้ไอ้ไอ้นั่นคดีอาญานะ
คดีอาญาครับตัวนี้หลักหลักการก็คือไม้ตอกเส้นนะฮะเขาจะบอกว่าเป็นไม้ที่แบบฟ้าผ่าแล้วต้นไม้เนี่ยฮะแบบตายแบบยืนต้น
<laughs> ครับ อืม อืม
ในสมัยก่อนฮะเจ็ดร้อยกว่าปีมีชาวล้านนาที่ที่มาคิดค้นเป็นคนไทยนะภูมิปัญญาไทยเลยแต่ยังไม่แน่ใจว่ามีใครจดลิขสิทธิ์หรือยังแต่ภูมิปัญญาจริงๆแล้วผมไม่อยากให้จดอยากให้ไปเผยแพร่แล้วก็ไปบอกต่อแล้วก็มีทางภาคอีสานส่วนใหญ่จะใช้ไม้ที่มีมีเนื้อแข็งแต่ว่าไม่แข็งจนเกินไปเพราะไม่งั้นจะดังปักปักปักอย่างเงี้ยครับแล้ว
ครับ อืม ครับ อื ม ครับ ครับ อืมมันต้องดังยังไงซึ่งซึ่งจะ
มันจะต้องดังทุ้มฮะ
อ่า
ถ้าดังแป๊กคนไข้จะรู้สึกรำคาญ
อืม
มันจะแป้งแป้งแป้งเลยฮะแต่ถามว่า
ครับหนกว่า
ในสมัยก่อนเนี่ยในยุคโบราณหนึ่งฮะมีการสักยันต์สองมีการลงอักขระ
ครับ
เพราะเชื่อว่า
อืมอันอันนี้มีมีอักขระไหม
ต้นไม้ที่ตายมีฮะ
มีแล้วอ๋อนี่ฮะ
ฮะเขาบอกเชื่อว่าต้นไม้ที่ตายยืนต้นถือว่าอยู่ยงคงกระพันเวลานวดที่คนเหนียวแข็งมีคงกระพันหรือฟันแทงไม่เข้าเนี่ย
ครับ อืม คนที่มีสักยันต์อะไรพวกนั้น
โดนโดนตอกอย่างเงี้ยครับเนื้อเนื้อเนื้อนิ่มเลยอันนี้คือผมจะใช้ก็ต่อเมื่อว่าเวลาที่เราใช้นิ้วหรือมือกดเนี่ยไม่ลง
ครับ อืม
จำเป็นจะต้องตอกแบบ
อันนี้ใช้กับมือหรือเท้า
ใช้กับมือหรือเท้าใช้ทั้งตัวเลยครับ
ทั้งตัวเลยอ๋อ
ใช่ครับมีการตอกได้ทุกส่วนของร่างกาย
ครับ
จะทำให้กล้ามเนื้อนุ่มลงอย่างรวดเร็วแต่ถามว่ามีผลข้างเคียงไหมถ้าไม่ได้เรียนรู้หรือศึกษามีผลข้างเคียงแน่แต่ถามว่าถ้าเรียนรู้นะฮะอย่างอย่างถูกต้องตามหลักการและเหตุผลเนี่ย
อืมอืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
การตอกพวกนี้ no side effect หรือผลข้างเคียงไม่มีเลย
ไม่มีนะฮะแล้วทำไมอันนั้นมันกลมอันนี้มันแบนๆไง
ครับผม ตรงนี้เวลาตอกฮะจะใช้แนวกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อที่เป็นกล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม อืม
จะตอกแบบแนวทุ้มแต่ตัวนี้เวลาที่เป็นสะบักครับมันจะมีช่องหรือหรือด้านข้างอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ
นะฮะตัวนี้จะตอกได้เต็มๆอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืม
แต่ถามว่าถ้าเป็นลักษณะที่เป็นช่องเข้าไปหรือว่าซ้อนในสะบักครับ
อืม ครับ
เราไม่สามารถที่จะเอาตัวนั้นแยงเข้าไปได้ครับเราต้องตอกเข้าไปใช่ครับเราต้องตอกเข้าไปอย่างนั้น
อืมเพราะมันใหญ่กว่าใช่ไหม อืม อืมมันไม่ทะลุเข้าไปนะอาจารย์ไม่ไม่ทะลุอ่า
ไม่ทะลุทะลวง ครับผม
ครับอืมอันนี้คือแล้วแล้วแต่แต่ละขนาดแต่ละแบบเนี่ยมันจะจะต้องใช้ในงานที่มันต่างกันใช่ไหม
งานที่ต่างกันครับจริงๆแล้วในสมัยก่อนที่ผมเรียนเนี่ยมีแค่แบบเดียว
ครับ อืม
แต่เวลาเมื่อเรามาใช้งานเนี่ยการนวดการใช้ท่าแต่ละท่าเนี่ยก็ไม่เหมือนกันการวางนิ้วก็ไม่เหมือนกันมันก็จำเป็นจะต้องออกแบบมาตามนิ้วหรือว่าการวางนิ้วก็คือต้องสั่งไม้ขึ้นมาอันนี้คือไม้กัวซาฮะ
ครับ อืม ครับ ครับอ่ะอันนี้ทำไมมันบางมันมันอันนี้ใช่เลยฮะ
อันนี้คือไม้กัวซา
ครับ
ไม้กัวซาคือการขูดพิษเช่นว่าเวลาที่เรามีอาการ
อืม
เรียกภูมิแพ้
อืม
ภูมิแพ้มีผิวหนังที่ระคายเคืองหรือว่ามีการปวดแบบส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นพิเศษใช่ว่ามีเหมือนบางบางเคสนะฮะไม่รู้อาจารย์เคยเป็นไหมฮะบางทีมันกระตุกตุ๊บตุ๊บตุ๊บจุดเดียว
ครับ อืมอืม
บางทีเป็นแบบว่าแป๊บแป๊บหรือเสียวแป๊บ
มันเหมือนเหมือนเนื้อเต้นอะไรป่ะ
อ่าเหมือนแบบเนื้อเต้นบ้างมีเสียวแป๊บจุดเดียวฮะบางทีเรากดไปแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่ามันมันเหมือนค้างค้างคาคาอะไรเงี้ยฮะเหมือนเป็นพิษอยู่เราจะใช้การขูด
อ่า ครับ อืมอืม อืมอืม ครับ อืม
เพื่อให้ให้ผัดผิวเลยฮะให้การกระตุ้น
แล้วขูดตอนเจ็บป่ะ
ไม่เจ็บฮะอาจารย์
ไม่เจ็บเหรอ
จะขูดให้การกระ
เวลาขูดนี่มันต้องลงน้ำมันน้ำมันอะไรก่อนนะไม่มี
จำเป็นต้องลงน้ำมันครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าโดยทั่วไปไม้เขาจะมีความมนอยู่แล้ว
ครับ อืมอืม
หลักๆนะฮะบางคนเขาขูดจนจนเอาหนังออกอย่างเงี้ยก็มีนั่นคือเขาต้องรับเรียนรู้ว่ามันเกิดจากอะไรอย่างเช่นว่าการประคบสมุนไพรเขาบอกไม่ใช่เอาลูกประคบออกมาจากความร้อนเราไปทาบเนื้อเลยฮะหนังติดออกมาเลยนะครับ
ครับ อืม อืม ครับ
จำเป็นจะต้องมีทาน้ำมันหรือบามก่อนนะเพื่อไม่ให้มันติดผิวหนัง
อ๋อ ครับลูกประคบเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
อย่างเงี้ย ใช่ครับลูกประคบ
อ๋อครับ
คือบางคนเนี่ยไม่เข้าใจฮะเห็นแล้วประคบ
อ่า
จริงๆผมก็จะเอาน้ำมันเคลือบก่อนเพื่อจะเวลาที่ประคบลงไปแล้วมันจะได้หลุดออกมาได้ง่ายๆครับแต่จริงๆแล้วเวลาที่จะประคบหลักการเขาจะต้องเอามาจากเตาเตาเสร็จปุ๊บมาทาบเราก่อนฮะว่าร้อนพอดีไหมถ้าเรารับได้คนไข้รับได้แต่ไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บแล้วใส่ไปเลยฮะบางทีสะดุ้งบางทีร้อนอย่างเงี้ยส่วนผมจะไม่ทำครับผม
ครับ อืมอืม ครับ อืม ครับ อืม อืม อ๋อ ครับ อืมคือคือโดยทั่วไปปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ก็คือว่าบรรดาลูกประคบอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะมีขาย
มีขายทั่วไป
ทั่วไปแล้วคนบางคนไม่เคยใช้เนี่ยผมก็ไปซื้อมาแต่ผมก็ไม่กล้าลองนะ
ครับ
เพราะว่าผมกลัวไม่รู้มันร้อนแค่ไหนอย่างไรถ้าเกิดเรามาประคบเองเพราะฉะนั้นโดยหลักของมันก็คือจะต้องจะต้องตรวจสอบก่อนใช่ไหมว่ามันร้อนไม่ร้อนแค่ไหนอย่างไร
อันนั้นยังเป็นแค่ปลายเหตุครับสำหรับผมคิดว่าการการดูด้วยลูกประคบต้องดูสมุนไพรหรือวัตถุดิบ
อืม อ่า ครับ อืมที่อยู่ในลูกประคบเนี่ยนะ
ที่อยู่อยู่ในนั้นต่างหากอย่าดูแค่ราคาครับ
อ๋อ ครับ
ยกตัวอย่างเช่นว่าลูกประคบสมุนไพรนะฮะมีใบส้มปล่อยมีขมิ้นนะฮะ
อืม ครับ
มีขมิ้นมีไพลที่บรรเทาอาการปวดบวมแดงร้อนอักเสบลักษณะอย่างนี้ครับพวกนี้จะใช้ตัวยาพวกนี้เป็นหลักแต่บางทีบางแห่งฮะมีลูกละสี่สิบบาทห้าสิบบาทแล้วก็ดูเหมือนว่ามันถูกเฮ้ยน่าจะเอามาใช้บ้างเปิดไปดูมีแต่หญ้ากับใบมะขามอย่างเงี้ยครับเต็มไปหมดเลยซึ่งลักษณะนั้นน่ะมันช่วยระคายผิวหน้าได้
อืม อืมอืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ อ่าอ่า ครับเพราะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปดูที่ราคาเป็นสำคัญนะฮะ
อย่าไปดูที่ราคาดูคุณสมบัติหรือว่าของที่อยู่ข้างในฮะถ้าสมมติเราจะซื้อสักสิบยี่สิบลูกฮะขอชำแหละสักลูกหนึ่งแล้วถ้าเรารู้สึกว่ามันลูกละร้อยยี่สิบบาทแล้วข้างในมันมีอัดไปด้วยสรรพคุณต่างๆหรือสมุนไพรต่างๆเราใช้ได้แต่ถามว่าที่อาจารย์ถามว่าความร้อนที่เราจะใช้ระดับไหนนะฮะ
อืมครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม
เราเริ่มจากระดับอ่อนไป ระดับอ่อนไปเรื่อยๆมันจะมี
ครับ
limit ฮะเหมือนที่อาจารย์เวลาออกกำลังกายอาจารย์ก็จะอาจจะไม่ยกที่สิบกิโลอาจจะยกที่สองกิโลก่อนเอ้ยเราเริ่มรู้สึกคุ้นเคยได้ละเริ่มเป็นห้ากิโลแปดกิโลแล้วค่อยสิบฮะแต่อย่าเอาแบบความร้อนแบบที่มันเป็นจุดเดือดแล้วมาทาบเลยฮะ
อืม อืม ครับ อืมอืม ครับ อืม อืม ครับ
ค่อยๆอุ่นเอ้ยมันอุ่นไป
อืมอืม
อ่ะเอาเพิ่มอีกสักหน่อยอ่ะเริ่มดีขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ ครับคือลูกประคบปัจจุบันเนี่ยในต่างประเทศก็ยอมรับว่าลูกประคบบ้านเรานะฮะ
ครับ มากครับ
ครับเพราะว่ามันมีอะไรที่มันเป็นของดีของไทยอย่างที่อาจารย์ว่านะฮะเพียงแต่วิธีการใช้เนี่ยก็จะต้องศึกษาจะต้องเรียนรู้หน่อยนะครับศาสตร์แผนไทยทุกอย่างมันมีเหตุมีผลนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันจะไปจากเบาไปหาไปหาหนักนะฮะไม่ใช่จู่ๆอยากจะรักษาให้หายทีเดียวเลยบอกเอาอาจารย์เอาแรงๆเลยเต็มที่เลย
ถูกต้องครับ ครับ ครับ ถูกต้องครับ
นะครับอันนั้นไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ที่สำคัญ
ครับ
การแพทย์แผนไทยฮะก็ฝากไว้กับการแพทย์แผนไทยหรือหมอแผนไทยที่จะเข้ามา
อืม อืม ครับ
หรือน้องๆนะฮะวัยรุ่นหรือว่าที่มีความสนใจอยากจะเข้ามาจริงๆแล้วในการแพทย์แผนไทยนะฮะ
อืม อืม
จะพดุงด้วยคุณธรรมและศีลธรรม
ครับ
บวกจะต้องมีจรรยาบรรณแพทย์ครับการจะทำลูกประคบถ้าแพงเราต้องต้องบอกเหตุผลว่าเพราะอะไรสิ่งที่เราใส่เข้าไปอย่าไปหลอกลวง
อืม ครับ อืม
หรือไปเป็นกลอุบายหรือไปบอกอะไรที่มันเป็นลักษณะปาหี่ไปว่าอันนี้เรารักษาหายทุกโรคไม่ใช่ครับ
อืมอืม
ไม่มีทางผมรักษาบำบัดมา ยี่สิบกว่าปี
ครับอืม
ไม่ได้หายทุกโรคครับแต่เพียงแค่ว่าบางคนไม่ได้บอกว่าใครไม่หายบ้างแต่ผมชี้แจงว่าการแบบนี้เราเคยรักษามานี้จะแค่บรรเทาแบบนี้แบบนี้เราต้องพูดตามความเป็นจริงเราต้องมีศีลธรรมมีจรรยาบรรณแพทย์ที่ควรจะบอก
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
เราจะใส่อะไรตรงนี้ถ้ามันห้าสิบบาทมันมีแค่นี้นะเพราะไม่งั้นมันก็ไม่คุ้มทุนแต่ถามว่าใส่ระดับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่มาขายห้าสิบบาทยังไงก็ขาดทุนไม่มีไม่มีคนใดที่ทำผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วขาดทุนหรอกครับถ้าทำแล้วขาดทุนไม่มีใครจะทำแน่นอนถูกไหมครับ
อืม อืม ครับ อืม ครับครับแต่ว่าสำคัญก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่หนึ่งมันเป็นศาสตร์สองก็คือการดูแลรักษาไม่ทำด้วยใจ
ครับ ต้องทำด้วยใจ
คือมันเป็นมันเป็นวัฒนธรรมมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาแต่ไหนแต่ไร
ถูกต้องครับ
คือต้องมีใจด้วยนะถ้าเกิดว่าไปรักษาแล้วหวังที่จะกำรงกำไรอย่างเดียวเนี่ยผมว่า
ต้องมีใจ ครับ
มันมันไม่น่าจะเป็นหลักที่มันถูกต้องนะฮะ
ครับ มีหลายครั้งครับอาจารย์บางทีบางครั้งกว่าเคสคนไข้เข้ามาบอกเลยว่าไม่มีเงิน
ครับ อืม อืม
เยอะครับเดินเข้ามาเป็นอัมพาตแต่ถามว่าในเคสอย่างนี้ครับเราชอบ
ครับ อืม อืม อืม
เราชอบตรงที่ว่าถ้าเมื่อเมื่อเขาหายเนี่ยฮะเราจะรู้สึกว่าได้บุญกุศลอย่างอย่างมากเลย
ครับ อืม
ถามว่าถ้าคนที่ไม่มีจริงๆเรารักษาไหมฮะเราเรียนมาเพื่อรักษาคน
ครับ อืม
เราเรียนมาเพื่อดูแลคนถามว่าถ้าสิ่งตรงนั้นกลับขึ้นมาแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าความอิ่มอุ่นหรือความสุขในใจที่เราเกิดขึ้น
ครับ อืม มันไม่ได้ตัดสินที่เงินมันตัดสินที่คุณธรรมตัดสินที่ความสบายใจของเราเห็นคนที่เดือดร้อนเข้ามาเราก็ต้องดูแลเยียวยาใช่ไหม
ถูกต้องครับ ครับ ถูกต้องครับ ครับไม่ได้ถามว่ามีเงินเท่าไหร่ก่อนในกระเป๋าไม่ใช่ครับอาจารย์อย่างนั้นครับ
อืมอืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าถ้ามีการถามก่อนผมว่าหน้าร้านต้องมีคนมานั่งเฝ้า <laughs> นะฮะเอาล่ะคนที่มาดูมารับบริการของอาจารย์ของที่นี่นะฮะ
เต็มเลยครับ ครับ
อ่าโดยทั่วไปเนี่ยอ่ะต้องมากี่รอบถึงจะถึงจะดูดีขึ้น
มากี่รอบอ๋ออาจารย์ถามดีครับอ่ามีคนถามเยอะบางครั้งเขาบอกว่าอาจารย์จะต้องนวดกี่ครั้ง
อืม อืม อืมอืม
จะต้องนวดเท่าไหร่จะต้องนวดแบบไหนและใช้เวลายังไงอันนี้จะเป็นเรื่องคำถามที่ถามกันตลอดอ่าแบ่งหมวดย่อยเป็นสี่หมวดครับ
ครับ ใช่ใช่ ใช่อืม อืม
หนึ่งครับคือการนวดแค่ครั้งหรือสองครั้งหาย
ก็หาย
เช่นเท้าพลิกเท้าแพลงฮะ
อืมอืม
แบบมีอาการปวดอักเสบตีแบตแล้วมีเคล็ดขัดยอกอย่างเงี้ยครับพวกนี้ครั้งสองครั้งหายครับ
ครับ อืม
สองครับก็คือการนวดหลายๆครั้งเช่นห้าครั้งสิบครั้งอย่างออฟฟิศซินโดรมอาจจะมีห้าครั้งสิบครั้งเพราะพวกนี้อย่างน้อยฮะเกินหกเดือนขึ้นไปเรียกว่าอาการป่วยแบบเรื้อรัง
อืม อืม ครับ อืม ครับ
คือบางคนหนึ่งปีสองปีสามปีเพิ่งจะมารู้ตัวว่ายกแขนไม่ขึ้น
ครับ
อย่างเงี้ยครับพวกนี้อาจจะใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างมาก
อืม อื
กับสามครับคือการนวดแบบประคับประคอง
ครับ
ความดันเบาหวานที่คุณหมอบอกว่าให้ทานยาตลอดชีวิตเพื่อประคับประคองความดันหรือเบาหวานอย่างเงี้ยครับเวลาการนวดลักษณะพวกนี้ฮะก็เหมือนการนวดประคับประคองคล้ายๆกันนวดเบาหวานนวดรุนแรงก็ไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้ออักเสบช้ำหรือว่ารุนแรงก็มีการแผลที่หายยากพวกนี้จะนวดแค่คลึงแค่คลายประคับประคองไม่ให้เขารู้สึกปวดเมื่อยไปมากกว่านี้
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืมอืม ครับ
ถามว่านวดได้ไหมถ้าเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นหรือว่าโรคที่เขาเป็นเนี่ย
อืม
เราสามารถทำได้แต่อย่าให้เกิดผลข้างเคียงถ้ามากไปบางคนบอกว่าการนวดเพื่อไปกระตุ้นให้ตับบางทีบอกตับแข็งทำให้มันตับนุ่มเป็นไปไม่ได้หรอกครับมันต้องอ้างอิงวิทยาศาสตร์กับสี่ครับนวดแบบคือยังไงก็ไม่หายครับอย่างเช่นว่าบางคนแบบเป็นโรคหัวใจที่มีอาการมีมะเร็งแล้วในระยะสุดท้ายแล้ว
ครับ อืม อืมอืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
ถามว่านวดเพื่อเป็นการแบบเข้าใจให้ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายอืมคือไม่หายยังไงก็ไม่หายเพราะเพราะเพราะมันรุนแรงถึงขั้นนั้นแล้วนะ
เรื่องของจิตใจ ไม่หายแน่นอนครับ รุนแรงแล้ว
ครับแล้วสุดท้ายอาจารย์ค่าบริการเนี่ยมันมันแพงมันถูกแค่ไหนมันเริ่มต้นมันสักเท่าไหร่อยู่ระหว่างเท่าไหร่
ครับ ของศูนย์ผมหรือว่าไงครับ
ใช่ครับ
ศูนย์ผมเนี่ยมี rate rate ถ้าเป็นหมอทั่วไปที่เป็นลูกศิษย์นะฮะอยู่ที่หกร้อยต่อชั่วโมง
อืม ครับ อืมอืม
ถ้าโดยทั่วไปถามว่าเอ๊ะทำไมแตกต่างจากที่อื่น
อืม
ของเรานวดเพื่อบำบัดอาการอย่างเดียว
ครับ
ไม่มีนวดเพื่อสุขภาพแต่สิ่งที่อาจารย์เห็นอาจจะสองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยบาทนั่นเป็นนวดเพื่อสุขภาพนวดเป็น
อืมนวดเพื่อสุขภาพ
oil อโรมาขัดผิวอะไรอย่างเงี้ยของเราจะบำบัดอาการอย่างเดียว
อืมอืม ครับ
rate เดียวแต่ว่าสมมุติว่าถ้าจะนวดกับผมมาก็จะเป็นอีก
อืม
rate หนึ่ง
อ๋อพระอาจารย์ถูกกว่า
ที่ ของผมว่าโอ้โหถูกกว่า
อ๋อเนี่ย
<laughs> อาจารย์เข้าใจพูดครับ
เอ่อ นึกว่าของอาจารย์จะถูกกว่าไม่ได้ฮะมาแล้วถ้าเกิดว่าประทับอกประทับใจนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีจริงๆก็น่าจะแวะมาได้ผมผมก็จะว่าหลักของมันศาสตร์ของมันสำหรับแพทย์แผนไทยและคนไทยด้วยกันเนี่ยผมก็จะว่าเรื่องการดูแลด้วยใจเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นเงินทองบางครั้งบางคราวอาจจะจำเป็นแต่ว่าบางครั้งบางคราวผมก็จะว่าอาจารย์ก็คงไม่ใจร้ายไส้ระกรรมขนาดนะครับนี่ก็คือเรื่องราวสาระดีๆนะครับที่เราได้นะครับจากรายการนี้นะครับที่เรามาคุยกับอาจารย์
ถูกต้องครับอาจารย์
วิริทธิ์พลนะครับศรีหามาตย์นะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์แผนไทยชมพูจันทร์นะครับอยู่ถนนศรีนครินทร์นะครับแถวๆฝั่งตรงข้ามกับตลาดเอี่ยมสมบัตินะฮะก็ถามไถ่กันดูเดี๋ยวจะมีหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นบนหน้าจอนะครับใครที่มีปัญหาใครที่อาจจะพร้อมไม่พร้อมยังไงก็ลองโทรมาปรึกษากันดูได้นะครับฟรีใช่ไหมสำหรับการให้บริการโทรศัพท์นะฟรีนะ
ถูกต้องครับอาจารย์ปรึกษาฟรีมาตรวจฟรีทุกอย่างเลยครับบางทีเข้ามาศูนย์เนี่ยผมตรวจฟรีปรึกรับการปรึกษาให้ฟรีว่าคุณต้องกลับไปทำอะไรยังไงแบบไหน
ครับ อืม ครับ อืมครับ
ผมบอกให้หมดครับตรงนี้ครับ
ครับครับเอาละฮะนี่ก็คือสาระดีๆที่ครับผ่านทางรายการชีพจรคนเมืองนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมประจักษ์ มงศาอาจารย์วิริทธิ์พลนะครับศรีหามาตย์แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ